สวัสดีค่ะ พามากราบท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นี่ วันนี้มา ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สี่สิบนาทีนะคะ อาจจะ แดดร่มลมตกไปนิดนึง แต่ว่า อยากให้ชมความงามของท่านนะคะ ด้านหลัง ทุกคนก็จะมาบูชากราบไหว้กันนะคะ ใครที่ไม่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ ก็สามารถมาบูชาที่วัดได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำบุญเนาะ ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีก็ได้นะคะ หรือว่าจะร่วม ทำบุญนะคะ ที่วัดเนาะ เขาก็จะมีกล่องนะคะ ตามศรัทธานะคะ อย่างจุดนี้ก็เป็น มหากุศลทอดกฐินนะคะ วัดพังม่วง สุพรรณบุรีนะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวจะรายงานต่อคลิปหน้าค่ะ